สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปุ้ยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้กับพี่มะตูมและพี่ส้มโอ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอ จะพาน้องๆ ไปทำความรู้จักส่วนประกอบและประโยชน์สำคัญของต้นไม้ที่อยู่รอบๆตัวเรา ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปดูส่วนประกอบสำคัญของต้นไม้กันก่อนนะครับ 1. ราก เป็นส่วนประกอบของต้นไม้ ส่วนมากจะอยู่ในดิน มีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามชนิดของพืชและตามประเภทของราก น้องๆครับ รากของต้นไม้จะทำหน้าที่ยึดลำต้นของต้นไม้ให้ตั้งอยู่บนพื้นดิน และทำหน้าที่ดูดน้ำ ดูดสารอาหาร ส่งไปยังลำต้นนะครับ 2. ลำต้น เป็นส่วนประกอบของต้นไม้ที่สูงต่อจากรากขึ้นมาบนพื้นดิน โดยลำต้นของต้นไม้จะมีอยู่หลายลักษณะ มีทั้งลำต้นขนาดใหญ่ ลำต้นขนาดเล็ก ลำต้นบางชนิดภายนอกจะมีเปลือกไม้แข็งหุ้มไว้ ลำต้นบางชนิดก็มีเปลือกไม้บางๆหุ้มไว้ ซึ่งลำต้นของต้นไม้จะมีลักษณะอย่างไร ก็จะขึ้นอยู่กับประเภทหรือชนิดของต้นไม้นั้นๆนะครับ น้องๆครับ ภายในลำต้นของต้นไม้จะมีท่อน้ำและท่ออาหาร ลำต้นจึงทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ อาหารไปสู่กิ่งก้านและใบ และลำต้นยังช่วยชูกิ่งก้านของต้นไม้ให้แผ่ออกไปในอากาศ ทำให้ได้รับแสงแดดอย่างทั่วถึงนะครับ 3. กิ่ง เป็นส่วนประกอบของต้นไม้ที่งอกหรือแตกแขนงออกมาจากลำต้น มีลักษณะผิวเปลือกภายนอกคล้ายกับลำต้น แต่กิ่งจะมีขนาดเล็กกว่าลำต้น กิ่งมีหน้าที่ชูก้านใบให้ได้รับอากาศและแสงแดดให้ได้มากที่สุดนะครับ น้องๆครับ ถ้าน้องๆสังเกตดูให้ดี น้องๆก็จะเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นมีกิ่งแตกต่างกัน บางต้นมีกิ่งใหญ่แตกเป็นกิ่งเล็กๆ เพิ่มออกไปเป็นพุ่มใหญ่ บางต้นมีกิ่งเล็กแตกออกเป็นพุ่มเล็ก ซึ่งกิ่งของต้นไม้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนั้น จะขึ้นอยู่กับประเภทหรือชนิดของต้นไม้นั้นๆนะครับ 4. ใบ เป็นส่วนประกอบของต้นไม้ มีหน้าที่ปรุงอาหารในเวลากลางวัน หรือบริเวณที่มีแสงสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน เราเรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง ใบของต้นไม้จะทำหน้าที่หายใจในเวลากลางคืน น้องๆครับ ใบของต้นไม้จะมีอยู่หลากหลายขนาด ต้นไม้บางต้นอาจจะมีใบขนาดใหญ่มาก เช่น ใบของต้นตาล ต้นไม้บางต้นอาจจะมีใบขนาดเล็กมาก เช่น ใบของต้นสนทะเล นอกจากนั้น ใบของต้นไม้มีอยู่หลายลักษณะ เช่น ใบของต้นชมพู่ก็จะมีลักษณะคล้ายตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ใบของต้นมะม่วงมีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ 5. ดอกเป็นส่วนประกอบสำคัญของต้นไม้ ดอกจะมีลักษณะและสีสันที่แตกต่างกันออกไปมากมาย มีหลากหลายสีสันขึ้นตามชนิดของต้นไม้นั้นๆ เช่น ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนเป็นต้นไม้ประจำชาติของไทยเรา จะมีดอกสีเหลืองสดใส เป็นพุ่มเป็นพวงสวยงาม ต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์มักจะออกดอกช่วงฤดูร้อน หรือในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ต้นหางนกยูงมีดอกสีแดงสดใส เป็นพุ่มสวยงามมาก เมื่อเวลาดอกบานเต็มต้น ต้นเฟื่องฟ้ามีดอกหลากหลายสีมาก มีทั้งสีชมพู สีส้ม สีม่วง และสีอื่นๆอีกหลายสี ขึ้นอยู่กับการผสมพันธุ์ เวลาดอกเฟื่องฟ้าบานเต็มต้นพร้อมๆกัน มีความงดงามมากเลยนะครับ ต้นมะลิมีดอกสีขาวสะอาด เวลาบานเต็มต้นจะส่งกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ และคนไทยเรานิยมนำดอกมะลิไปร้อยเป็นพวงมาลัยที่สวยงาม ใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆนะครับ น้องๆครับ ดอกของต้นไม้นอกจากจะช่วยให้ต้นไม้มีความสดชื่น สวยงามแล้ว ดอกยังมีหน้าที่ในการสร้างละอองเรณูจากเกสรในการสืบพันธุ์ แต่ต้นไม้บางชนิดก็ไม่มีดอกนะครับ 6. ผลและเมล็ด เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของต้นไม้ บางชนิดรับประทานได้ เช่น ผลของต้นมะม่วง จริงๆแล้ว ผลของต้นมะม่วงมีอยู่หลายลักษณะ มีทั้งขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขึ้นอยู่กับชนิดของมะม่วง แต่ผลมะม่วงบางชนิดมีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผลของต้นชมพู่ จริงๆแล้วผลของต้นชมพู่มีอยู่หลายลักษณะ มีทั้งขนาดเล็ก มีทั้งขนาดใหญ่ ขึ้นอยู่กับชนิดของชมพู่ แต่ผลของชมพู่บางชนิด มีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นี้นะครับ ผลของต้นส้ม จริงๆแล้ว ผลของต้นส้มมีอยู่หลายลักษณะ มีทั้งขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขึ้นอยู่กับชนิดของส้มนั้นๆ แต่ผลส้มบางชนิดจะมีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผลของต้นเงาะ น้องๆครับ ต้นเงาะที่เรารู้จักและพบได้บ่อยๆ จะมีอยู่2ชนิดคือ เงาะสีชมพู และเงาะโรงเรียน ซึ่งผลของเงาะโรงเรียนจะมีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ น้องๆครับ ภายในผลของต้นไม้ทั่วๆไป ส่วนใหญ่จะมีเมล็ด ซึ่งเราจะสามารถนำเมล็ดไปใช้ในการเพาะปลูก ตัวอย่างเช่น การงอกของเมล็ดทุเรียน จะมีลักษณะคล้ายภาพตัวอย่างนี้นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้กับพี่มะตูมและพี่ส้มโอแล้ว เด็กๆ ก็พอจะรู้แล้วนะคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง หลังจากเด็กๆ ได้ดูการสอนในคลิปนี้จบแล้วนะคะ เด็กๆ ก็สามารถทำใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้ได้เลย สำหรับวันนี้ครูปุ้ยก็ ลาก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ